กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่กับผมนะ X Hero NFT War นะฮะก็ store ไทยล่าสุด พี ทู อี นะฮะภาพสวยเนาะก็บอกก่อนเลยว่าโปรแกรมจะรอมันบล็อกนะฮะต้องเล่นใน อ่ามือถืออย่างเดียวนะครับผมเนาะก็มีทั้ง เอ พี เค แล้วก็ store ไทยนะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดมาให้ก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยสำหรับเกมนี้อ่าต่างๆนะใน store ไทยก็ OverTopup นะฮะตอนนี้กระแสนิยมก็จะเป็นเอ่อ Summoner War Chronicle นะ Ragnarok Origin นะ แล้วก็เติมด้วย User ไอ ดี ได้นะ แล้วก็ อ่า Honkai Star Rail นะ เปิดแล้วนะฮะ ใครต้องการเติมแพ็ครายเดือนรายอ่า รายเดือน Battle Pass นะฮะ ทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะ เติมเกมเติมไวเติมถูกเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะจ๊ะ เนี่ยมันเป็นเกม เอ็น เอฟ ที นะฮะที่ ไม่ยอมให้เราเล่นใน BlueStacks ได้เลยนะ ต้องเล่นในมือถือเอานะ ผมก็ได้เอา gameplay มาฝากว่ามันเป็นแบบไหนสไตล์ยังไง เพราะว่า ในโปรแกรมลองแม่งเล่นไม่ได้นะฮะแต่ภาพมันน่ารัก นี่เอาเรื่องนะฮะ ก็ไอพวก เอ็น เอฟ ที ก็ <laughs> ยากอะเนาะเล่นเอาเพื่อเป็นเกมบันเทิงแล้วกันเนี่ยไม่แนะนำให้ลงทุนอะไรทั้งนั้นแหละผมเนาะ เออ เพราะเดี๋ยวนี้ เอ็น เอฟ ที มันอยู่ยากเนี่ยแต่ว่าเอามา gameplay ให้ดูว่า มันน่าเล่นแค่ไหน เพื่อนๆก็ลองดูเอานะฮะ สนใจไหม <laughs> ระบบ เอ็น เอฟ ที ทำเกมพังหลายเกมนะ เออจริงนะ แต่แล้วแต่คนชอบนะอันนี้ก็ เหมือนมีภาษาไทยนะเออ เพราะว่าใน store ไทยมีภาษาไทยนะ ก็ไปปรับดูนะว่าว่ามีเออ ว่าผมเห็นนะ เออมันเหมือนมีภาษาไทยด้วยนะ ก็ลองไปแต่งปรับแต่งดูนะฮะเออตั้งค่าดูมีภาษาไทยไหม ว่าใน store ไทยมันมีเขียนชื่อเป็นภาษาไทยรายละเอียดอะไรเงี้ย เนี่ยมันก็จะเป็น ตัวละครแบ๊วๆน่ารักๆนะฮะน่าสนใจอยู่ แสงเงาก็โอเคนะฮะเวลาต่อสู้ปุ๊บเนี่ยออกสกง skill ตัวจะใหญ่ๆ <laughs> เห็นไหม ตัวมันจะแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ๆนะก็โอเคอยู่ สับกันแหลกเลยนะฮะ อันนี้ auto นี่ไวจริงนะไวจัดด้วย อ่าเดี๋ยวปล่อยดู gameplay ไปเรื่อยๆนะครับผมเผื่อใครสนใจอยากโหลดอยากโหลดเนาะ โปรแกรมจำลองหมดสิทธิ์นะฮะมือถืออย่างเดียว เพราะมันกลัวเรา <laughs> ปล่อยบอทหรือเปล่า นี่ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นอีกเกมที่น่าสนใจนะฮะ ถ้าไม่สนใจระบบ เอ็น เอฟ ที มานะ สนใจตัวละครตัวโกง skill นะฮะ ใครได้ลองให้เล่นฮงไคยัง <laughs> โอ้โห โคตรทรมานเลยฮะเล่นจนง่วงเลยนะ คุยซะส่วนใหญ่เลยแล้ว quest ก็วิ่ง ต่อสู้มันอยู่นะฮะ turn-based เป็นกระชาเกลือมากเนี่ยแบบ ห้าสิบใบนะฮะ เออ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ตัวเอส เรียกว่าตัวทองอะเนาะไม่ได้ตัวทองก่อนเลยมีแต่ตัวม่วงนะฮะ หมอกการันตีตันสุดท้ายโอ้โห โคตรยาก มาดูเกมนี้ดีกว่าครับ ก็ฉากก็โอเคนะ ก็ถือว่าทำได้ดีนะฉาก มีมิติแต่ว่าการต่อสู้นี่โหเร็วจัดเลย ถ้าใครไม่ทันก็ เวลาเล่นจริงก็ กดคูณหนึ่งดู skill ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ ลองตัวนี้มันใช้ skill อะไรทำอะไรได้บ้างเนาะ อืม ลองไปปรับตั้งค่าดูผมว่ามีภาษาไทยแน่เพราะว่า ผมเห็นใน store ไทยเนาะ มันเขียนภาษาไทยปกติมันจะเขียนภาษาอังกฤษ อันนี้ gameplay เขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนให้นะ เนี่ยรูปแบบ gameplay จะประมาณนี้เลยนะ ก็อัดกันนะอัพค่าพลังอะ อัพค่าพลังให้ ไปได้ไกลที่สุดนะครับผม โอเค เรียบร้อยไม่ยาก กึ่งกึ่ง idle ด้วยนะไม่กึ่งเลย idle เลยแหละ idle เอ็น เอฟ ที แหละดูทรงเนี่ย แต่มีโคลิเซียมอ่ะ summon อาวงอาวุธ นู่นนี่นั่น มีกิลใช่ไหมมีกิลเห็นแล้วอ่ามีกิลมีโคลิเซียมก็คือ arena นะฮะ อันนี้ส่งของน่าจะส่งหัวใจให้เพื่อนนะฮะ ให้ดู gameplay เต็มอิ่มเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น quest รับของเนาะ มีดูโฆษณาด้วยเพื่อเอาของ สามสิบเพชรเลยนะเนี่ย อ่าฮีโร่ก็มีหลากหลายอยู่นะ ต้องลองเล่นแล้วเปิดกาชาไปเรื่อยๆครับ เกลือไม่เกลือ <laughs> นี่ฮะ อัพ อัพขอบได้นะผม พัฒนาไปเรื่อยๆ จะด่านหลังๆน่าจะยากด้านดูนะ ดูทรงพวกสไตล์ เอ็น เอฟ ที ด่านหลังๆชอบยาก ไปลำบาก คงใครสไตล์เรียวก็คุยทั้งแมป เอ้ยคุยทั้ง หืม คุยทั้งเกมอ่ะ เอะอะแม่งคุยเอะอะคุยตลอดเลย มันเลยไปในเรื่องช้า ปาบเขาให้ โอ้โห ไอตัวแทงก็ดีนะไอหัวฟ้าเนี่ยผมเห็นเนี่ย ฝั่งมีตัวฮิวด้วยนะครับ เอาเรื่องนะ เพราะว่าฉากมันดูดิ ฉากมันก็ดูแบบ มันได้บรรยากาศว่าอยู่แอฟริกาจริงๆนะเนี่ย ทะเลทรายตะกี้ก็อยู่ฉากเลยมืดๆเนาะ น่ากลัวอยู่นะ ก็ถือว่าเป็น เอ็น เอฟ ที ที่โอเค store ไทยเนี่ยยอดดาวน์โหลดยังน้อยอยู่นะฮะ ก็ลองไปเล่นดูกันได้นะฮะ โปรแกรมจำลองหมดสิทธิ์นะ ต้องเล่นในมือถือโปรแกรมเรามันบล็อกนะฮะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีอ่ะ อืม ก็น่าจะมีภาษาไทยเลยฮะ ปรับภาพน่าจะมีภาษาไทยนะฮะ ว่าเห็นใน ก่อนทุกคนจะเข้า store ไทยโหลดท่านจะเห็นเลยแหละ มันมีภาษาไทยอยู่เนาะ ก็เป็นว่า อ่า ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจกันสำหรับเกมใหม่เนาะ ก็นำเสนอเกมนี้ก็น่าสนใจอยู่นะฮะ ถ้าใครไม่อยากเล่นฮงไคสตาร์เลียนอยากได้แบบนี้ ก็ลองจัดดูได้นะฮะ ฝากร้านเติมเกม Top Up ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม